สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ นะครับวันนี้เรานำเสนอนะครับสะโพกหั่นเต๋านะครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นเนื้อแดงหั่นชิ้น ซึ่ง basic เบื้องต้นเราก็ เอาสะโพกก้อน basic ครับมาแต่ง ให้สวยงามก่อนนะครับในเรื่องของแต่ง หนัง มันคลุมนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ตำแหน่งมันที่หนาเราก็แต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็แต่งให้เสมอกับ เยื่อเนื้อกับพังผืด แล้วเดี๋ยวเราก็แยกกล้ามตอนนี้เรากำลังแยกกล้ามนะครับเป็นพับนอกออกมาก่อน ครับ แล้วก็ ส่วนของ จามีด นะครับ เลาะในส่วนของภู สะโพกนะครับเดี๋ยวเราจะ สอนให้น้องๆดูทีมงานดูนะครับว่าแยก รูปแบบของ ภูกล้ามเนื้อนะครับติ่งเนื้อนะครับด้านขาเราออกมาก่อน แล้วก็ในส่วนของลูกมะพร้าวกับล้ำนะครับ แยกออกมา ทีนี้จะเหลือในส่วนพับนอกนะครับออกมาโอเคเราจะได้เป็น4ส่วนแล้วในส่วนของลูกมะพร้าวแยกออกมาอีกทีหนึ่งได้เป็น5ส่วนแล้วโอเคหลังจากนั้นเราก็ ตั้งลำในการตัดชิ้นเหมือนกับเราไปเรียงในถาดหลุมนะครับ ตัดชิ้นออกมาตอนนี้ได้ประมาณ 5-6 ชิ้นนะครับก็ประมาณ2นิ้วถึง3นิ้วครึ่ง โอเคหลังจากนั้น การจะแบ่ง ย่อย เพื่อหั่นเต๋า หั่นแบบไหนตอนนี้เราตัดชิ้นให้ได้ก่อนนี่เอาพับนอกมา หั่นก่อนโอเคให้ขาดไปเลยนะครับ แล้วก็ ให้ออกมาเห็นเป็นแนวก้อนแต่ละชิ้นก็แล้วกันนะครับนี้ในส่วนของล้ำนะครับตัดชิ้นออกมาประมาณ4ชิ้น โอเค แยกออกมาก่อน นี้ในส่วนของลูกมะพร้าวนะครับตั้งลำนะครับก็คือหั่นขวางเลยหน้าตัดของเส้นเนื้อโอเคได้ประมาณ 3-4 ชิ้น โอเค หลังจากนั้นนะครับอันนี้ในส่วนของติ่งสะโพกนะครับ ของ เอ็นขา โอเคหลังจากนั้นเราก็ มาตั้งลำหั่นเต๋านะครับ2 คูณ 3 นิ้วนะครับ หั่นเป็นก้อนเป็นบ้องเอาบ้องมาหั่นเต๋าครับ ก็ให้ น้องๆดูว่าการหั่นเบสิกก็ หั่นตรงๆเลยนะครับหั่นตรงๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเครื่องนะครับ เหตุผลเทคนิคที่ทำแบบนี้นะครับอาจจะดูแล้วมันซับซ้อนสักนิดนึงแต่มองในส่วนของชิ้นเนื้อแดงที่หั่นออกมา จะขาดนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับเป็นชิ้น สวยๆนะครับ ไม่ ติด เนื้อแดงไม่ติดกับเครื่อง นะครับ หั่นมาเป็นชิ้นๆเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆลองดูหน้าตานะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไปเข้าเครื่องหั่นชิ้นนะครับ เป็น เครื่องหั่นชิ้น ใบมีด 5 มิลนะครับ ใบมีด 5 มิล นี่เราหั่นเต๋าให้ดูนะครับว่า เป็นเต๋า สวยๆครับ ที่เราแยกพังผืดออกมาแล้วโอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เครื่องหั่นชิ้น ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าเราแต่งชิ้นส่วนที่สวยแล้ว แล้ว ในส่วนของหน้าตาของผลได้เรามาดูกันนะครับโอเค หน้าตาผลได้ก็จะ ขาด